แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาท สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาท ส่วนราชการจังหวัดชัยนาท ร่วมมอบถุงยังชีพให้แก่ครัวเรือนยากจนในจังหวัดชัยนาท จากท่านเจ้าคุณ พระครูมงคลกิจโกศล หลวงปู่ฤาษีตาไฟ รองเจ้าคณะจังหวัดชัยนาท เจ้าอาวาสวัดเทพหิรัญ และมูลนิธิเทพหิรัญมหามงคลรัฐ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนทีมนตรีวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท มอบหมาย นางสาวชมัยพรอำไพจิตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานในพิธีมอบถุงยังชีพ ให้แก่ครัวเรือนยากจนในจังหวัดชัยนาท โดยได้รับความเมตตานุเคราะห์จากท่านเจ้าคุณ พระครูมงคลกิจโกศล หลวงปู่ฤาษีตาไฟ รองเจ้าคณะจังหวัดชัยนาท เจ้าอาวาสวัดเทพหิรัญ และมูลนิธิเทพหิรัญมหามงคลรัฐ นำถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชุด และผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่ จำนวน สิบสอง ชุด มามอบให้แก่ครัวเรือนยากจนในจังหวัดชัยนาท โดยกำหนดการมอบถุงยังชีพ ประกอบด้วย วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดแรกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จัดขึ้นที่ศาลาการเปรียญวัดเนินขาม ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท จำนวน สองร้อยห้าสิบห้า ชุด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอสรรคบุรี จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชุด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอสรรพยาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ชุด และเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอมโนรมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชุด ส่วนวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดแรกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่โดมบริเวณวัดวังเคียง อำเภอเมืองชัยนาท จำนวน สองร้อยสิบเจ็ด ชุด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอหนองโมงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด และผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่จำนวน สอง ชุด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอวัดสิงห์จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชุด และผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่จำนวน สิบ ชุด ในการนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านมหาดไทย เหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาท ขอขอบคุณส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และทุกภาคส่วนที่ร่วมเป็นเกียรติ และร่วมกันจัดพิธีมอบถุงยังชีพ ให้แก่ครัวเรือนยากจนในจังหวัดชัยนาท ให้สำเร็จลุล่วง เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ให้แก่ครัวเรือนยากจน ที่ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากท่านเจ้าคุณ พระครูมงคลกิจโกศล หลวงปู่ฤาษีตาไฟ รองเจ้าคณะจังหวัดชัยนาท เจ้าอาวาสวัดเทพหิรัญ มูลนิธิเทพหิรัญ มหามงคลรัฐ ในการสร้างแรงขับเคลื่อน เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต มุ่งสู่ความอยู่รอด พอเพียง ยั่งยืน ตลอดไป